สวัสดีครับผมช่างต่อนะครับ
กินนมให้
วันนี้ไม่ได้มาซ่อม มี มือถือราคาไม่แพงไม่เกิน 5,000 มาแนะนำครับ
เร็ว
เอาแล้วเอาแล้วพากันงงกันเบิร์ดละสิ
เราสิเดียวเบิ่งเรานี่เราบ่ได้แนมกล้องเลยเราแนมรถแหมเราเว้า
เป็นยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งก็น่าจะโอเคอยู่ครับ เป็น Redmi 9
น้ำเซเว่นปะ
นะครับ ตัวนี้มาในดีไซน์ก็สวยพอสมควรก็มีหน้าจอนะครับที่ขนาดใหญ่นะครับ
ทานยางไปเชียร์หัว
หน้าจอ 5.6 เอาวัวปิดแล้วอีหลีเห็นบอว่าแล้ว
6.5 พอเอ้ย
เดี๋ยว ตามมัน หน้าจอเท่าไหร่นะ 6.5 ใช่ไหม
แรม4รอม6
แรม4 ROM 64 ครับ ตัวนี้มันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือจะมีตัวแรม3 ความจำตัวเครื่อง 32 กิกใช่ไหมกิฟ
ใช่ค่ะ
โอเค มันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ อย่าสับสนนะ ตัวหนึ่งมันราคาอยู่ที่ ถ้าตัวแรม3 ราคามันเท่าไหร่นะ ราคาขายอ่ะ
3,590
3,590 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวแรม4นี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่กิฟ <laughs> นี่ละแบบขำๆเลย เดี๋ยวจะเอาลงให้ดู
พี่โนดเอ้ยพี่ต่อเจ้าก็เอาสคริปต์ก่อนเลย
แมนบอ
เจ้าก็
เอาไม่ติเอาไม่ติเอาไม่สั่นเอา
จดสคริปต์ไว้แล้วเนาะ
เจ้าหาสคริปต์ก่อนหรือว่าเจ้าก็หาความรู้มันก่อน
เดี๋ยวหาความรู้มันก่อนสั่น
เอาแล้วมีขอยเจ้าจะถามเขากับผู้ใดถามกับ
โอเค ถ้ามันไม่กิฟไอ้ก็จะมาถามไง
พี่ต้นเดี๋ยวเท่าไหร่ครับพี่ต้น พี่ต้นนั่งอยู่ข้างหลังต่อเท่าไหร่ครับพี่ต้น
มัน เอาแบบขำๆเนาะไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน เราเอาเพียวๆไปเลยดีกว่า เดี๋ยวผมหาข้อมูลแป๊บหนึ่งครับ <laughs> คนที่ดูก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ มาแล้วมาแล้ว อยากรู้อะไรถาม Google ก็ได้วะ
เบิ่งอันนี้หลายมันเลยปวดหัวเศร้าเบิ่ง คือจะปวดหัวคือกัน
หนูสั่งมันไหม
บอแมนโทรศัพท์แหม่ห้อยมันเลื่อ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 น
โอ้ เอาเรื่องละ
อ๋อโอเค ตัวนี้เปิดตัวครั้งแรกนะครับ พูดตั้งแต่เริ่มเปิดตัวมาเลยก็แล้วกัน ตัวนี้เปิดตัวครั้งแรกวันที่ 22 มิถุนายน 2000 เฮ้ย ไม่ใช่ เออถูกแล้วถูกแล้ว 2020 ครับ ที่สยามโฟน นะฮะ ก็ได้วางจำหน่ายในประเทศไทยไปแล้วในปีที่แล้วนะครับ แต่นี่ผมมาพูดให้ฟังเฉยๆเลยไม่มีอะไรทำ ซื่อๆนี่อีหลี มันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ราคากลางๆของมันก็คือตัวแรม3 รอม 32 ราคาจะอยู่ที่ 3,800 990 บาทนะครับ หรืออาจจะถูกกว่านั้นก็ได้ถ้าเราไปคุยกับร้านค้านะครับ ลองไปคุยเอาดูเอง หรือจะมาหาที่ร้าน นี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็น ร้าน AK Service Phone นะครับ ฝากด้วยก็แล้วกัน บางทีก็จะไม่เจอผมที่นี่ บางทีก็จะเจอผมที่นี่นะครับ ก็จะมี ตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นตัวความจุตัวเครื่อง แต่ขนาดหน้าจออะไรจะเท่ากัน น่าจะเท่ากันหมดนะครับ ตัวที่2ความจุในตัวเครื่องก็จะเป็นแรม4นะครับ รอม 64 กิกะไบต์ ราคากลางอยู่ที่ราคา 4,599 บาทนะครับ ต่อมามาดูผมจะพาดูสเปคครับ ก็คือสเปคนะครับ สเปคเครื่องนี้ก็โอเคครับ น่าใช้ เป็นสมาร์ทโฟนนะครับ โทรศัพท์มือถือพร้อมระบบปฏิบัติการนะครับของ Android นะฮะ จอแสดงผล IPS นะครับ LCD นะครับ 24 บิตนะครับ 66ไม่ใช่ เอาใหม่ 16 ล้านสีนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอหยดน้ำนะครับผม กว้างนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างของหน้าจออยู่ที่ 6.53 นิ้วนะครับ แนวทะแยงนะครับผม อาจจะเป็นอ่านสคริปต์เอานะครับ ก็อย่ามาใส่ใจอะไรกับผม อันนี้ผมแค่มาแนะนำให้ดูว่าเครื่องในราคา 4,000 กว่าบาทอ่ะ หรือในงบไม่เกิน 5,000 อ่ะ มันจะมีตัวไหนบ้างนะครับ อันนี้ผมมาคุยให้ดูเฉยๆให้ฟังเฉยๆนะครับ แล้วก็แนะนำร้านให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากได้ถูกหรือได้อะไรเดี๋ยวผมจะฝากร้านไว้ด้วยข้างล่างนะครับ ข้างล่างใต้คลิปเลยนะฮะ อันนี้ผมจะพูดรายละเอียดให้ฟังก่อนแล้วเราจะมาดูตัวเครื่องกันนะครับ ว่ามันเป็นดีไซน์ยังไงรูปทรงไงสวยงามไหม นะฮะ มาพูดถึงวัสดุรอบตัวนะครับ วัสดุรอบตัวของหน้าจอจะเป็นหน้าจอกระจกแข็งนะครับ Gorilla Glass นะครับ Gorilla Glass 3 นะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ จะเป็นอะไรวะ เดี๋ยวผมให้ดู ให้ดูตัวเครื่องเลย อันนี้ใหม่ๆแกะออกจากกล่องเลยนะครับ ให้ดูเลย แล้วต้องขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ AK Service Phone นี่เป็นไงจี๊บ <laughs> เป็นไงล่ะ นะฮะ เดี๋ยวผมต้องระวังหน่อยมันเป็นเครื่องใหม่นะครับเครื่องนี้ <laughs> ไม่ใช่เครื่องมือสอง เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูเลยครับ ว่าน่าใช้ไหมเล่นเกมเป็นยังไงบ้างสเปคนี้ผมว่าเล่นเกมก็น่าจะโอเคครับใครที่ชอบแบบว่าเล่นสายเกมนะเด็กๆน้องๆราคาไม่เกิน 5,000 ครับผมขอตังค์พ่อแม่ไปซื้ออย่างเงี้ยครับไม่แพงมาก โอ้ดีไซน์ออกมาสวยครับสวย นะฮะ สวยเลยทีเดียวนะครับ นะครับ นะฮะ มีสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับกล้องจะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับ เรียงกัน3ตัวนะครับ เห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นเรียงกันอยู่3ตัวนะครับมีด้านข้างที่ติดกับ แฟลชนะครับอีก1ตัวนะครับ หน้าจอทำมาแบบเป็นโค้งครับผมสวยครับ ตูดชาร์จนะครับตูดชาร์จจะเป็น Type C นะครับตัวนี้ แต่ก็ยังมีแจ็ค 3.5 นะครับเสียบหูฟังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีลำโพงนะครับ แล้วก็มีไมค์อยู่ด้านล่างทั้งหมดจะมีอยู่ข้างล่างนี้จะมีรูอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 7 รูนะครับ นะฮะ สวิตช์ เปิดเครื่องปิดเครื่องอยู่ด้านข้างนะครับเร่งเสียงลดเสียงอยู่ที่เดียวกันนะครับ อยู่ฝั่งเดียวกันเลยนะครับกล้องหน้าเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมากมายก็คือกล้องหน้าก็อยู่ใต้จอเหมือนเดิมครับจะไม่มี อะไรหวือหวาเท่าไหร่แต่ก็หน้าจอก็น่าใช้ครับ ใหญ่พอสมควรเลยแหละแต่ก็พอดีมืออยู่ครับใส่กระเป๋าก็น่าจะโอเคครับไม่ใหญ่มาก เล่นเกมนะครับการใส่ทัช เวลาจับนะครับมาวางมือวางอะไร นะฮะ ก็ได้อยู่ครับเล่น RV สบายครับสบาย เอามาดูหน้าจอกันว่าจะสวยไหมนะครับ ลืมบอกไปเลยว่าตัวนี้กล้องเท่าไหร่นะครับ
แต่งหน้าติดดีเนาะหน้าบ่โลกบ่เลือน
ตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการ Android 10.0 แล้วนะครับ โอ้ น่าใช้อยู่พอสมควรนะครับ แบตเตอรี่ให้มาอึดมากๆครับที่ 5,020 มิลลิแอมป์ครับผม กล้องนะครับให้ความละเอียดสีมาที่ 13 ล้านนะครับพิกเซลนะครับ หรือ 13 ล้าน MP เปิดหน้าจอขึ้นมาก็สวยครับ ใช้ได้เลยอ่ะก็เร็วครับ ตัวนี้เป็นตัวแรม4นะครับที่ผมมาทำให้ดูนะครับเป็นตัวแรม4เป็นตัวแรม4นะครับ ความจำตัวเครื่องอยู่ที่64 กิกะไบต์นะครับตัวนี้ น่าใช้ครับน่าใช้ เดี๋ยวผมจะแอคให้ดูหน้าจอข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างกล้องสามารถทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็โอเคครับ ผมว่ามันน่าใช้อยู่ แล้วราคาไม่แพงมากด้วย แล้วสเปคก็สูงครับ ความจำตัวเครื่องก็ให้มาพอสมควรครับ เยอะ แล้วก็สามารถเพิ่ม memory card ได้อีกด้วยนะครับ ดีไซน์ข้างหลังทำมาสวยงามครับ พูดไปเรื่อยๆครับ เปิดเครื่องใหม่รอให้มันรันก่อน ก็แบบใกล้ๆ ดูดีไซน์ไปเรื่อยๆครับ ก็บางครับ แล้วในกล่องเดี๋ยวผมให้ดูว่ามีอะไรแถมมาให้บ้างนะครับ พูดไปเรื่อยๆ รอเครื่องมันเปิดรันนะครับ เราจะมาดูเครื่องอีกที ในนี้จะมีนะฮะ มีคู่มือครับผม การใช้งาน2เล่มนะครับ มีที่จิ้มซิมครับ <laughs> มีเคสใสมาให้ครับ เปิดขึ้นมาตอนแรกก็จะเจออยู่นี้นะครับ แล้วก็จะมีในกล่องนะครับ มีหัวชาร์จมาให้ มีสายชาร์จมาให้นะครับ เป็น Type C นะครับ ส่วนหัวชาร์จมันไม่มี อ๋อ มีอยู่ครับ หัวชาร์จมาให้ก็จะเป็นหัวชาร์จปลั๊กหัวกลมนะครับ ก็โอเคครับ วัสดุ มาดูกันต่อเลยครับทีนี้เครื่องเรามาแล้ว เริ่มดูที่กล้องหลังเลยครับ เราโฟกัสที่กล้องหลังกันเลย ปรับแสงให้สุดไปเลยนะครับ กล้องให้มานะครับ มันจะมีแบบคูณแบบย่อยแยกออกไปนะครับ ก็มีลูกเล่นเยอะอยู่ครับพอสมควร การปรับแสง นู่นนี่นั่นนะครับ ได้อยู่ครับ ถ่ายก็ถ่ายให้สวยได้เลยครับ คนดำๆถ่ายให้ขาวได้อะ <laughs> มาดูกล้องหน้าครับ ได้อยู่นะ สวยครับ มาดูระบบเสียงนะครับ น่าใช้ครับรุ่นนี้น่าใช้ น่าใช้ ราคาไม่แพงด้วยครับ ผมชอบหน้าจอมันใสดีครับตัวนี้ แล้วก็ขนาดใหญ่จับเล่นเกมเล่นอะไรพวกนี้น่าจะได้ โอเคเลยเหรอครับ เอาเป็นว่าแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้วมันหมดแล้ว ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ ถ้าจะด่าข้างล่างเลยครับ ไม่ต้องห่วง ขอบคุณครับ